พี่ครับเดี๋ยวพี่ให้สัมภาษณ์หน่อยนะ
ครับ
พี่อันนี้พี่ปกติมาขายที่นี่ตลอดไหมครับเนี่ย
ครับผม
อ๋อ ขายมีอะไรบ้างครับ
มีตับมีเนื้อมีหนังมีตูดมีปีกมีสะโพกมีปลาดุกครับ
อ๋อ โหน่าทานทั้งนั้นเลยครับ
ครับ อะไรดีครับ
ฝากร้านหน่อยครับผม
ครับ
ปกติจะไปแถวไหนบ้างครับ
ขายอยู่อำพรนี่แหละครับ เนี่ยอำพรเซเว่นนี่ครับโรงงานสุขุม
อ๋อ โอเค
ครับผม
ครับผม
ครับ น้องกินเปล่า เนี่ย40 บาทครับ
อันนี้อะไรครับพี่แหนมเหรอครับ
หมูแหนมเนื้อครับ
อ๋อ
ผม
น่าทานสุดๆเลยครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากๆนะครับพี่เดี๋ยวหยิบเงินก่อนครับ
ครับพี่ครับ ครับผม